เห็นว่ามันยอมสำนึกผิดแล้วอะย้ายไปอยู่เกาหลีแล้วนี่อะไรอะกลับมาไม่ทันไรก็มางัดบ้านผมซะแล้วอะ
นั่นมันบ้านพี่โจไม่ใช่บ้านคุณ
มันบ้านเราสองคน
คุณแค่พยายามจะไถ่บาป ที่ทำให้พี่โจเขาตาย
พี่เขายังไม่ตายเว้ย
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมอเขาบอกว่าแม่เป็นน้ำท่วมปอดอะพี่ เลยทำให้แม่เขาหายใจลำบาก
ค่ารักษาเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีค่า admit ค่ะ ค่าเอ็กซเรย์ ค่าแพทย์ ค่าฟอกไต แล้วก็ค่ากรองไตค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาแม่เขาทำงานหนักเพื่อผมมากเลยแล้วพอผมฟื้นขึ้นมาแลกกับแม่ต้องไปแบบนี้ จะคุ้มกันไหมครับพี่
มันไม่มีแม่ที่ไหนอยากปล่อยให้ลูกตายหรอก
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่จอยผมอยากลองไป cast stand-in บทพี่ตรงเขาอะครับ
ไม่คิดว่าชีวิตนี้ จะต้องมาเป็นตัวแทนของมันอีก
พร้อม and action.
iQIYI.